เคยไปเที่ยวหน้าหนาวแล้วอยากเอาเสื้อหนาวไปหลายๆตัวปะคือตัวนั้นก็น่ารักตัวนี้ก็ดี แล้วนานๆทีไปอะทำไมต้องมาเลือกด้วยเนี่ย พอลองจัดกระเป๋านะโอ้โหปิดกระเป๋ายังไงก็ไม่ลงอะคือทุ่มสุดตัวแล้วจริง ๆ ก็ยังปิดไม่ลงอยู่เลย แต่ปัญหาพวกนี้จะหมดไปถ้ามีสิ่งนี้ เป็นถุงสุญญากาศของ My Escape ค่ะ แล้วก็อย่าลืมซื้อที่ดูดด้วยนะ วิธีใช้มันง่ายมากแค่ยัดของใส่ถุงแล้วอีกข้อดีก็คือเราสามารถแยกหมวดหมู่ได้ด้วย อย่างเช่นเสื้อก็อาจจะใส่ถุงหนึ่งกางเกงใส่ถุงหนึ่งเสื้อหนาวใส่ถุงหนึ่งอย่างเงี้ยเขาจะมี 3 ไซส์นะคะเฟิร์นก็ F มาทั้ง 3 ไซส์เลย พอจัดระเบียบเสร็จนะคะ ก็ปิดซิปล็อกแล้วก็ไปใช้เครื่องดูดสุญญากาศกันค่ะ คือเฟิร์นชอบมากที่เขาขนาดเล็กแล้วมันพกใส่กระเป๋าเดินทางง่าย แล้วแรงดูดเขาดีมากนะเห็นตัวเล็กแบบเนี้ยดูดิจากใหญ่ๆเหลือแค่นี้เอง ส่วนเราก็นั่งสบายๆเลยค่ะเดี๋ยวเขาก็ดูดของเขาเองคือไม่ต้องออกแรงเลย แล้วใช้เวลาไม่นานก็คือเสร็จแล้วแบนแต๊ดแต่เลยอะคือไม่น่าเชื่อว่ากระเป๋าเดินทางที่มันเคยเต็มตอนเนี้ยที่เหลือเยอะมากแก จากตอนแรกกลัวเอาของไปไม่พอ แต่ตอนนี้ซื้อของฝากกลับมาได้ด้วยค่ะ กดตะกร้าเลยค่ะ confirm ว่าดีจริง